อ่าก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมบีบีเองคือเมื่อวันนี้เราก็มาอยู่กับในเกม Minecraft ครับโอ้ วันนี้ผมจะมา ทำ ฟาร์มหมูอัดฟาร์มหมูบ้าดิ <laughs> ฟาร์มวัวอัตโนมัตินะครับ ไอเจ้าฟาร์มวัวกับฟาร์ม แกะเนี่ยนะครับ มันจะเหมือนกัน นี่จะเห็นว่าผมทำฟาร์มแกะอัตโนมัติไปนะครับ ฟาร์มวัวก็จะคล้ายๆนี่เลยนะครับนะ ไอ้เจ้า พอเวลา เราจะใช้งานมันเราต้อง กดปุ่มนี้ก่อนครับ สีน้ำเงินนะครับ กดปุ๊บ แกะข้างบนมันจะลอยขึ้นมา แล้วเราก็ ให้อาหารมันจึ๊บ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  พอให้อาหารเสร็จลูกมันก็จะเกิดลงมาในนี้นะครับ มันก็จะติดอยู่ในนี้ เราก็ รอให้ลูกมันโตนะครับ เฮ้ยกระตุก รอให้ลูกมันโตครับ พอลูกมันโตเราก็กดปุ่มสีแดงนี่ กดปุ๊บลาวามันจะยิงออกมานะครับ แล้ว พวกแกะที่โตไปแล้วนะครับ มันก็จะไหม้ครับ อ่า แล้วมันก็จะ drop เนื้อลงมาในนี้ แต่นี้ไม่มีเนื้อไม่มีหาอะไรเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าผมเพิ่งทำเสร็จไปเมื่อกี้แล้วผมก็อัดต่อเลย เดี๋ยวมันจะลืมนะครับ ฟาร์มไก่เราก็ยังอยู่นะครับ เนี่ย เห็นได้ว่ายังไหม้อยู่เลย มันเป็นหาอะไรก็ไม่รู้นะครับ บั๊กเล็กน้อยครับ อืม นี่ก็จะเห็นได้ว่าได้มาชุดหนึ่งแล้วครับ ถ้าโทรศัพท์ใครไม่กระตุกนะครับ มันก็อาจจะ ได้เยอะพอสมควรนะครับ แบบเราใส่เอตรงตรงข้างในเนี่ย ใส่ไปเยอะๆเลยครับ แล้วมันก็จะได้เยอะเอง เอาเป็นว่าเรามาทำ ฟาร์มของเราก่อนเลยนะครับ ก็พื้นที่ที่ต้องเตรียมครับก็เท่านี้แหละครับเนี่ย และของที่ต้องเตรียมก็ นี่นะครับ พวกนี้ พวกนี้จะยังไม่มัน พวกที่ต้องเอามาใช้ก่อนนะครับ ยังเหลืออีก เหลือแค่ ขนแกะกับกระจกนะมั้งเนาะ พื้นที่ก็ สามคูณหกนะครับ กว้างเนี่ยสามยาวหกนะครับ พื้นที่ก็จะเท่าเท่ากันกับฟาร์มไก่อัตโนมัติ เท่ากันเป๊ะเลยแหละ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ วางกล่องไปตรงนี้ hopper เหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆกันเลย คล้ายแต่ตรงนี้แหละครับ ตรงอื่นมันก็จะไม่คล้ายแล้ว ก็ ใส่ไปเลยครับ ใส่บล็อกไป ให้หมดเลยนะครับ ใส่บล็อกไปให้เต็มเลยปุ๊บ นี่ ผมอาจจะทำช้านิดนึงนะครับอืมไม่เป็นไรช้าแต่ชัวร์นะเฟ้ย อ่าแล้วก็ต่อไป วางตรงนี้ ปึ๊บ นับมา จากตรงนี้เหรอ นะครับ ตรงนี้ถึงห้านะครับเอา ลองอันสุดท้ายอ่ะเออ แบบคุณไม่ต้องนับก็ได้ นี่ทำเรื่องเล็กๆให้เป็นเรื่องยากแล้วก็ใส่ เจ้านี้ไปนะครับเฮ้ย ไม่ใช่อย่างนี้ต้องใส่ให้หัวมันดันขึ้น แล้วก็ ใส่บล็อกไปอ่า ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เราก็ใส่ redstone ไป แล้วก็ อันนี้ ปึ๊บนี้ ก็ใส่ตรงนี้อันหนึ่งปึ๊บ redstone ปึ๊บ ใส่ตรงนี้อีกปึ๊บปึ๊บอ่า นี่แหละ ใช่ยัง เดี๋ยวขอดูก่อนครับเพื่อความชัวร์ใช้แล้ว แล้วก็ ใส่ จะกดย่อทำไมเนี่ยเออใส่อันนี้ dispenser ไปนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ เดี๋ยว เอาของก่อนนะครับ ก็จะเป็นขนแกะนะครับ ขนแกะ สีน้ำเงินกับสีแดง สองสีนี้ เอามาเดี๋ยวก็ ไม่ได้ใช้อะไรแล้วครับใช้แค่สองอัน อ่า ก็ปุ่มด้วยนะครับ ขาดไม่ได้ถ้าขาดปุ่มแล้ว คุณจะกดอะไร เออนั่นดิ พูดกับใครพูดคนเดียว เอาก็ ใส่สีแดงไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ จะเลื่อนใส่สีแดงไป สีน้ำเงินตามมา แล้วก็ใส่ปุ่มปึ๊บปึ๊บอ่า เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว นี่ แล้วก็ ใส่ ต่อบล็อกขึ้นมานะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ ต่อมาอย่างนี้อ่า ทำไมมันหมุนช้าจัง แล้วก็ redstone นะครับ ไปตรงนี้ ปึ๊บต่อขึ้นมา ปึ๊บตรงนี้ โอ้โอ้ย ประมาณนี้ ใส่นี้ไปอีกหนึ่งอัน แล้วก็ตามด้วยบล็อกนะครับ หนึ่งอัน แล้วก็ต้อง redstone ยาวเลยถึงนี่นะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ อ่า แล้วก็ dispenser ครับ ใส่ตรงนี้ อ่า ได้มาแล้ว ต่อไปก็ ใส่บล็อก นะครับ ใส่บล็อกตรงนี้ ปึ๊บ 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 ตรงนี้กดย่อกระโดดใส่ อ่า ก็ใส่ปิดตรงนี้ ตรงนี้ก็ ปิดมาอย่างนี้ ทุบตรงนี้ออก อ่า ใกล้จะเสร็จแล้วครับ แป๊บเดียว โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว ลืมใส่ป้ายตรงนี้นะครับ ใส่ป้ายไปตรงนี้ ใส่ยัง ไม่ต้องไปเขียนอะไรมันนะครับ อยากเขียนก็เขียนไปนะครับ เรื่องของคุณนะครับ ต่อไปก็ slab เอา นี่นะครับ ใส่ตรงนี้ ก็มาอย่างนี้ ทุบตรงนี้ออก เป็นการใส่ slab ปึ๊บ ตรงนี้ทุบตรงนี้ออกนะครับ ต่อไปก็กระจกนะครับ ใส่กระจกไปก็เป็นการเสร็จสิ้น เอาเลยกระจกแล้ว ปึ๊บ เอา หลงหลง ปึ๊บ มืดแล้ว เดี๋ยวขอนอนก่อนครับ ขอตัวนอนแป๊บหนึ่ง สว่างแล้วครับ นี่ เดี๋ยวลืมอีกอย่าง คุณลืมอย่างเดียวเลย บันไดครับ ลืมไม่ได้ ไม่มีบันไดแล้วคุณจะขึ้นไปได้ไง ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย เหลือแต่ใส่วัวลงไปนะครับ โอ้ยยังดิ ลืมอีกแล้ว นี่ลืมแต่ ลืมได้ลืมดีจริงๆ อ่า ลืม ถัง เนี่ย ถังน้ำกับถังลาวา คุณลืมไปได้ไงเนี่ย ลาวาใส่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปใส่ลาวานะครับ ใส่ลาวาลงไป อันข้างบนก็อันข้างในนู่น นี่อันข้างในนี้นะครับ ก็จะใส่น้ำ น้ำ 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 ใส่น้ำ ปึ๊บ เป็นอันเสร็จสิ้น ยังไม่เสร็จอีก ต้องใส่วัวใส่แกะก่อน เดี๋ยว ผมขอใส่วัวประมาณสักสิบตัวก็พอเนาะ ต่อบล็อกนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะล้น เดี๋ยวมันจะกระเด้งออกไปข้างนอกนะครับ ขอตัวเอาไข่วัวแป๊บ ไข่วัวอันไหนครับ อันนี้ใช่ไหม เออ ลงไป ลงไป หนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบตัวพอครับ ผมไม่ต้องการเยอะ เดี๋ยวมันก็จะเยอะเองครับ อัดกันแน่นเลยทีนี้ อ่า ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ พอเวลาคุณจะใช้งานมันนะครับ หรือเราจะทำอะไรก็ได้ คุณต้องเอาอาหารมาป้อนมันครับ ก็คือ นี่ กด กด กดน้ำก่อนครับ กดน้ำยังวะ ปึ๊บ กดปุ๊บ มันก็จะลอยขึ้นมาอย่างนี้ ให้คุณกดใส่รัวๆเลยครับ อืม เสร็จยัง หมดยัง กินหมดทุกตัวยัง เอาให้แน่ใจนะครับ ว่ามันกินหมดทุกตัวแล้ว ถ้าแน่ใจแล้วก็ปิดครับ ปิดสวิตช์ ปิดสวิตช์ ปิดไป อ่า ลูกวัวมันก็จะโดดยิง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 อยู่เนี่ย มันลงมาหมดยังวะ ลงมาให้หมด แค่เนี้ย นะครับ พอเวลาลูกวัวมันโตแล้ว เหมือนตรงเนี้ย เห็นไหมครับ แกะมันโตแล้วใช่ไหมครับ ท่านก็กดปุ่มสีแดงปุ๊บ เป็นการเผาแกะนะครับ มา แอะ แอะ ตายเนื้อ drop ครับ เห็นไหม เนื้อ drop copper ก็จะดูดลงไปในปุ๊บปุ๊บ หายไปหมดแล้ว มันหายเข้าไปอยู่ในนี้ครับ นี่ เป็นไง นี่ก็เป็นการสอนแบบมั่วๆ ไม่ได้มั่วดิ <laughs> ผมก็ดูเข้ามาเหมือนกันนะครับ นะ นี่เป็นไง ฟาร์มวัว ฟาร์มแกะ ฟาร์มไก่ ครบสูตรเลยครับ ส่วนนู้นก็เป็นบ้านที่ผมทำเล่นๆนะครับ อ่า เดี๋ยวหันหน้าก่อน เอาละครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด share กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย ชอบไหม ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ไปละ